วันดีปีใหม่พร้อมด้วยชัยชาติไทยชัยโยชัยโยชัยโยขานโห
สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ ผมขอให้ ทุกคนนะครับ ทั้งชาวไทย ชาวต่างจังหวัด และชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาเที่ยว อยู่ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ ปีใหม่ปีนี้ผมขอให้ ทุกๆคนนะครับ ชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างจังหวัดและชาวต่างชาติ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ และอยู่ปลอดภัยและมีความสุขนะครับ ผมขอให้ทุกคนไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ส่งความสุขปีใหม่ 2568 ครับ เย้ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year Happy Birthday Hey Happy New Year โอเคเชิญ
Happy
ทำอะไร
Happy New Year, Ethan.
Happy New Year สบายดีบอ
Oh, fried rice.
หิวข่าวบอ <laughs> ไป สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
Happy New Year, Ethan.
Thank you very much <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
อันนี้คือหมึกย่างนะครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้สองตัวบนสดคือ2 ตัว 100นะครับ
คู่ละ100จ้ะ
แล้วอันตรงกลางคืออะไรครับ
สามตัว120จ้ะ
สามตัวละ20แล้วข้างล่าง
สี่ตัว 100 จ้ะ
สี่ตัวละ 20สี่ตัว 100นะฮะอันนี้คือย่าง โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คือ นี่คือเตาย่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะครับ หรือเตาอันนี้เตาอะไรครับ
อันนี้เป็นเตาแก๊ส
เตาแก๊สสมัยโบราณ
เตาแก๊สของเราบ้านเราเนี่ยเลยเราเอามาทำ
อ๋อ ผมนึกว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นเตาแก๊สสมัยสงครามโลกครั้งที่สองฮะ
เอามาดัดแปลงทำมันจะได้ทน
อ๋อครับ
แล้วก็ใช้ถ่าน
แล้วก็จะได้มีกลิ่นหอมใช่ไหม
มีค่ะ
จะนะครับ ร้านนี้ขาย ร้านเจ๊หนูหมึกบดย่างนะครับ <laughs> ใครบอกว่าปลาหมึกร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
อันนี้เคฟมีอะไรบ้างครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
เลือกตามเมนูเลย
สามไส้เท่าไหร่สามไส้25นะครับ ผมเอามีทุเรียนไหมครับ
ทุเรียนจะเป็น10 บาทนะคะ
ผมเอาทุเรียนกับหมูหยองครับ ราดนมเยิ้มๆ
ทุเรียนกับหมูหยองจะ 30 นะครับ
เอาเคฟแผ่นเล็กหน่อยนะครับ เอาเคฟแผ่นกลางๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
ครับทุเรียนหมูหยอง30นะครับ
ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
30 บาทครับ
10 บาทนะครับ อันนี้เคฟผมเคยมากินแล้วอร่อยมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ